สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เอกจากธราธารค้ายางนะครับ วันนี้มีงานนอกนะครับ ก็ ไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีนะครับรถของท่านอาจารย์เนาะก็ อยากจะเปลี่ยนยาง4เส้นนะครับ ก็ทางร้านก็วิ่งไปรับรถนะครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนยางให้นะครับ ก็ยางที่ใช้เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เป็นเบอร์ 185 นะครับ/60 R15 ยี่ห้อ Leao Tire รุ่น Lion Sport HP3 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยางไทยนะครับ Made in Thailand แล้วก็เป็นยางที่เน้นวิ่งเงียบรีดน้ำดีนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบยางที่มีลายดอกเรียบๆนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางที่ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีโปรนะครับในการดูแลรักษานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ายางเสียหายนะครับ ภายใน 1 ปีนะครับ ไม่สามารถปะซ่อมได้ สามารถเคลมเส้นใหม่ฟรีนะครับ แล้วก็ประกันโครงสร้างยางนะครับ อยู่ที่ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับ หรือเรียกให้ไป รับรถนะครับ มาเปลี่ยนยางก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย